สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ กาแฟเพรียวโกล สูตรไฟเบอร์สูง กาแฟผสมสมอไทย กาแฟช่วยกระตุ้นการขับถ่าย นี่นะครับ ซองใหญ่นะครับ มีซองเล็กทั้งหมดสี่ซอง ซองละสิบหกกรัม ซื้อมาในราคาสี่สิบบาท ซื้อจากเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง กาแฟสำเร็จรูป สารสกัดสมอไทย โครเมียมอะมิโนแอซิดคีเลต ครีมเทียม โพลีเดกโตส และวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล ผลิตโดยบริษัทเซเป้จำกัดมหาชน อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี กาแฟเพียวโกแบบนี้นะครับ ชงง่ายๆนะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยนะครับ คราวนี้เราชงแบบร้อนให้ดูก่อนนะครับ เพียวโกคอฟฟี่หนึ่งซอง สิบหกกรัมนะครับ น้ำร้อนไปจะจัดเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น เพรียวโกคอฟฟี่หนึ่งซอง สิบหกกรัมนะครับ น้ำร้อนไปจะจัดนะครับ แปดสิบมิลลิลิตร โอ้ กาแฟหอมมากเลยนะครับ ประโยชน์และข้อดีของเพียวโกคอฟฟี่ มีไฟเบอร์สูง ช่วยในการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย และขับสารพิษออกจากลำไส้ คุมหิว อิ่มท้องนาน หน้าท้องยุบ เอล เอส เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟเพรียวโก สูตรไฟเบอร์สูง ผสมสมอไทย โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ